เดี๋ยวแม่พาชมภายในตัวรถกันดีกว่านะคะ มาชมกันเลยนะคะสำหรับภายในตัวรถของรุ่นสปอร์ตนะคะ บอกได้เลยนะคะ เป็นเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ พี่ๆเท่มากๆเลยนะคะขลิบด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวของเบาะนะคะ ก็ยังจะ ขลิบนะคะคำว่าสปอร์ตนะคะ รุ่นของตัวรถด้วยนะคะ พี่ๆเท่มากๆเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ multifunction 8 นิ้วด้วยกันนะพี่ๆ ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนเลยค่ะ ไฟตรงนี้นะคะ สามารถปรับอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติ แล้วก็ช่องตรงนี้นะคะ เพิ่มแสงลดแสงตรงหน้าปัดตรงนี้ได้เลย ด้านหน้าจอกลางค่ะพี่จ๋ามีขนาดที่ 12 นิ้วด้วยกันนะคะ เป็นจอ Sync 4A นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ นี่บอกก่อนเลยนะคะ นี่ให้ดูจอด้วยนะคะพี่ๆจ๋า Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จ wireless ไร้สายด้วยจ้ะพี่จ๋า ตรงนี้นะ USB Type C มีมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้นะคะ ปรับโหมดการขับขี่ค่ะพี่จ๋า สามารถหมุนการขับขี่ได้เลย พอเราหมุนปุ๊บ จะโชว์ด้านหน้าปัดตรงนี้เลยนะคะ ว่าโหมดการขับขี่ของเราอยู่โหมดการขับขี่ไหนนั่นเองเด้อ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ ดูรถแต่งหล่อๆแบบนี้เราชอบไหมคะ ถ้าชอบโทรมาหาแอมเลยค่ะที่เบอร์ 084 232 6265 นะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรถแต่งเท่ๆ ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามแอมไว้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ